สวัสดีครับกราบเรียนและคณะกรรมการ คุณครูและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมเด็กชายจิรภัทรแต้มทอง น้องกาวิน เรียนอยู่ชั้นอนุบาล 3/1 เรียนอยู่โรงเรียนวานินุกูล ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ ชื่อผู้อำนวยการโรงเรียน นางเพศศรีเงางาม ผมดีใจมากที่ได้เป็นตัวแทนเล่านิทานในวันนี้ ผมจะเล่านิทานคุณธรรมเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ เชิญรับชมรับฟังกันได้แล้วครับ ณ ชายป่าแห่งหนึ่ง มีเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่งที่จะต้อนฝูงแกะ ต้อนฝูงแกะ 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 ไปกินจากข้างๆเนินเขา เขาก็ทำแบบนี้เป็นประจำทุกๆวัน แล้วก็ต้องนั่งเฝ้าฝูงแกะ เดี๋ยวหมาป่าออกมาทำร้าย จนไปถึงวันหนึ่งเขารู้สึกเบื่อไปอย่างมาก เอ๊ะจะเล่นอะไรดีนะ เด็กฉลาดอย่างเราจะเล่นอะไรดี อ๋อคิดออกแล้ว ไปแกล้งเหล่าชาวบ้านดีกว่า รีบวิ่งลงจากเนินเขา ตะโกนบอกเหล่าชาวบ้านว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่ากำลังจะกินแกะผม ช่วยด้วย ช่วยด้วย เหล่าชาวบ้านได้ยินอย่างนั้นก็รีบทิ้งการงานตัวเองไปจับ มีดจับขวานจับจอบเพื่อจะไปไล่หมาป่า เร็วๆพวกเรา รีบไปช่วยเจ้าเด็กเลี้ยงแกะกันหยิบอาวุธที่ใกล้ๆเราคนละไม้คนละมือ เฮ้ย พอพวกเขาวิ่งขึ้นไปบนเนินเขาก็ไม่เห็นหมาป่าสักตัวหนึ่งที่จะมาทำร้าย เห็นฝูงแกะกินได้อย่างอร่อยอร่อย เหล่าชาวบ้านก็ได้บอกว่า ในหมาป่าของแกเราจะเด็กเลี้ยงแกะในพวกข้าไม่เห็นเลย ในพวกข้าสองเต็มที่แล้ว เจ้าเด็กเลี้ยงแกะก็ได้หัวเราะขึ้นมาว่า ฮ่าฮ่าฮ่าพวกท่านมาช้าเองหมาป่ามันวิ่งหนีไปนู่นแล้ว เหล่าชาวบ้านได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกโกรธไปอย่างมาก เจ้าเด็กเลี้ยงแก แกหลอกข้าหรือพวกข้าไม่น่ามาสามาช่วยแกเลย ไปไปพวกเรากลับหมู่บ้านเรากัน ฝ่ายเจ้าเด็กเลี้ยงแกะพอหลอกเหล่าชาวบ้านได้ครั้งหนึ่งก็หลอกเหล่าชาวบ้านทุกครั้งเหล่าชาวบ้านก็มาช่วยทุกครั้ง แต่ก็ไม่เห็นหมาป่าสักตัวหนึ่งที่จะมาทำร้ายจนไปถึงวันหนึ่ง มีหมาป่าหิวโซตัวหนึ่ง ดำด้องมีหมาป่าหิวโซตัว ดำด้องมามองมากินแกะของเด็กเลี้ยงแกะ ตัวนี้ก็น่ากิน หมาป่าก็ได้กระโจนออกมามากินแกะของเด็กเลี้ยงแกะ งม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  งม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  ตัวนี้ก็น่ากิน งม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  อร่อยจริงๆเลยเนื้อแกะงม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 เฮ้ย งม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  เจ้าเด็กเลี้ยงแกะเห็นอย่างนั้นก็รู้สึกตกใจไปอย่างมากฮะหมาป่าก็มากินแกะของฉันหมดเลยมาหาความช่วยเหลือจากเหล่าชาวบ้านดีกว่า รีบวิ่งลงจากเนินเขา ตะโกนบอกเหล่าชาวบ้านว่าช่วยด้วยช่วยด้วยหมาป่ากำลังจะกินแกะผมช่วยด้วยช่วยด้วย จนเขาคอแห้งช่วยด้วยช่วยด้วยหมาป่ากำลังจะกินแกะผมช่วยด้วยช่วยด้วย เหล่าชาวบ้านดีอย่างนั้นเหล่าชาวบ้านก็ได้บอกว่าที่นี่ไม่มีใครช่วยแกเราจะได้เลี้ยงแกเพราะพวกเราช่วยทีไรก็ไม่เห็นหมาป่าเลย ใช่ใช่ใช่เราไม่ต้องมาช่วยเจ้าเด็กเลี้ยงแกะหรอกเพราะพวกเราช่วยก็เสียเวลาทำงานไปเปล่าๆเพราะพวกเราช่วยทุกครั้ง แต่ก็ไม่เห็นหมาป่าเลย ใช่ใช่ใช่ เราไม่ต้องไปเชื่อเจ้าเด็กเลี้ยงแกหรอกแผนการของเด็กเลี้ยงแกพวกเราไม่ต้องไปเชื่อ ต่อไปพวกเราไม่ต้องไปเชื่อมันหรอก เจ้าเด็กเลี้ยงแกะได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกเสียใจไปอย่างมาก พอเขาวิ่งขึ้นไปบนเนินเขา พอเขาวิ่งขึ้นไปบนเนินเขาเขาก็ได้ตกใจอย่างมากพอเห็นฝูงแกะนอนตายเจ้าเด็กเลี้ยงแกะ ก็ได้ตกใจว่าฮะหมาป่ามากินแกะของฉันหมดเลย เจ้าเด็กเลี้ยงแกะก็ได้เสียใจว่า ข้าไม่น่าหลอกพวกชาวบ้านเลย ทำไมเด็กต้องเดือดร้อนเอง ก่อนที่เขาจะสำนึกผิดก็สายไปเสียแล้วหากเขาต้องเสียฝูงแกะไปจำนวนมาก นิทานเรื่องนี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ นิทานเรื่องนี้สอนให้เด็กๆรู้ว่าถ้าพูดโกหกจะเป็นนิสัยและไม่มีใครนับถือพอถือเขาความจริงก็ไม่มีใครเชื่อ ตรงกับภาษิตไทย หมายถึงเด็กโกหกเป็นประจำจะเป็นนิสัยและไม่มีใครนับถือ นิทานเรื่องนี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ครับ นิทานเรื่องนี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ เป็นยังไงเอ่ยนิทานเรื่องนี้สนุกไหมครับ เป็นกำลังใจให้น้องกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย